ตรุษจีนปีนี้เสริมสิริมงคลครั้งใหญ่โอกาสเดียวที่ต้องมางานปิดทองลูกนิมิตเก้าวัดเก้าสิบเก้าลูกร่วมสร้างบุญมหากุศลพร้อมสัมผัสบรรยากาศสุดอลังการชมทุ่งทานตะวันเบ่งบานรับโชคตื่นตากับไฟประดับหลากสีสุดตระการตาเสริมบารมีเสริมดวงชะตากับพิธีศักดิ์สิทธิ์ พิธีสาวน้ำตาเทียน และลงยันหลังมือสุดเข้มขลังด้วยหลวงพ่อแป๊ะ ยี่สิบห้า มกราคมถึง ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดสว่างอารมณ์ แคแถว ถนนเพชรเกษม กิโลเมตรที่ สามสิบเก้า ตำบลขุนแก้ว อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม ตั้งแต่ หกนาฬิกาถึงเที่ยงคืน ร่วมเป็นเจ้าภาพบุญใหญ่แห่งปี เจ้าภาพลูกนิมิตลูกละ หนึ่งพัน บาท เจ้าภาพแผ่นทอง กล่องละ ห้าร้อย บาท พิธีสาวน้ำตาเทียนและลงยันหลังมือทำพิธีทุกวันวันละสองรอบ ไม่มีจองล่วงหน้ารอบที่หนึ่ง เวลา สิบสองนาฬิกา รอบที่สอง เวลา สิบเก้านาฬิกา อย่าลืม ตรุษจีนนี้ เสริมพลังชีวิต เปิดดวงเฮง สายหมู่ห้ามพลาด หมูแบบชิดๆเฮงๆ แล้วพบกันที่วัดสว่างอารมณ์ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท วัดสว่างอารมณ์ ภาษาอังกฤษ และเมื่อเช้าวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลวงพ่อแป๊ะได้มอบน้ำมันพืชและบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปให้กับเจ้าหน้าที่และคนงานที่มาช่วยงานปิดทองลูกนิมิต เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดเจ้าคุณพระสิรินาถพิราชกัลยาณี
ก็ เจริญพรญาติโยมเนาะ เออช่วงนี้ช่วงเนี้ยก็เป็นเรื่องของคำว่าวัดสว่างอารมณ์ วัดสว่างอารมณ์แถวๆเนาะ ตำบลขุนแก้วอำเภอนครศรีจังหวัดนครปฐมเนาะ ก็ช่วงคำว่าตรุษจีน มาฆบูชาวันวาเลนไทน์เนี่ย ยี่สิบห้ามกรา ถึง ยี่สิบสามกุมภาเนี่ย ก็ทางวัดก็มีกิจกรรม งานประเพณี หรืออนุรักษ์วัฒนธรรม ปิดทองลูกนิมิต เก้าวัดเก้าสิบเก้าลูก ชมทุ่งทันตะวันชมทุ่งทานตะวัน ชมไฟละล้านดวง ก็ถือว่า <coughs> ที่วัดสว่างอารมณ์เนี่ยเขาก็สอบถามว่า <coughs> ไอ้คำว่าปิดทองลูกนิมิตเก้าวัดเก้าสิบเก้าลูกชมทุ่งทานตะวัน โดยเฉพาะปิดทองลูกนิมิตเก้าวัดเก้าสิบเก้าลูกเนี่ย ทำไมต้องต้องมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นเนาะ ก็คือเมืองไทยเราก็มีวัดเนี่ยเป็น สามสี่หมื่นวัด บางวัดแต่ละวัดเนี่ยเขาก็อาจจะสร้างโบสถ์ อันนี้แต่ละวัดแต่ละวัดเนี่ยเงินทองบางทีบางวัดก็อาจจะต้องใช้ใช้ให้เกิดประโยชน์เยอะ นี่บางวัดเขาสร้างโบสถ์ยังไม่มีลูกนิมิตเนาะ ก็มาขอ ลูกนิมิตของวัดสว่างอารมณ์ วัดสว่างก็จะมอบลูกนิมิตให้วัดละเก้าลูกเก้าลูกเก้าลูก แล้วก็มอบปัจจัยส่วนหนึ่งถวายสร้างโบสถ์ ตรงนี้ของวัดสว่างอารมณ์ก็จะมีคำว่าปิดทองลูกนิมิตเก้าวัดเก้าสิบเก้าลูก ชมทุ่งทานตะวันชมไฟละล้านดวงตั้งแต่ยี่สิบ ห้ามกรา ถึงยี่สิบสามกุมภา เนาะก็เรียนเชิญทุกคนทุกท่าน ก็มีกิจกรรมหลายๆอย่างอย่างเช่นเอ่อเป็นความเชื่อนะ บางคนก็มาถวายสังฆทาน บางคนก็มาไหว้พระเงินพระทองหลวงพ่อรวย บางคนก็มาขอโชคขอลาภพระทองนิ้วลาย มาไร่ขิงก็ต้องไหว้หลวงพ่อวัดไร่ขิง มาพระปฐมเจดีย์ต้องไหว้พระโล่งโรจนาฤทธิ์ มาวัดสว่างอารมณ์ก็ต้องไหว้พระเงินพระทองหลวงพ่อรวย เนาะ หรือบางคนก็ ชอบชอบอะไรก็ไม่เหมือนกัน เนาะ ที่วัดสว่างอารมณ์ก็มีหลายสถานที่โยมได้มากราบไหว้ขอพร วัดสว่างก็ถือเป็นวัด อนุบาลนะ <laughs> อันนี้ผมว่าอนุบาลเนี่ย ค <coughs> ล้ายๆว่าบางคน แต่ละคนก็มี จริตต่างกัน จริตต่างกัน แต่บางครั้งวัดสว่างเราก็ถือว่าเป็นวัดอนุบาลเป็นวัดเริ่มต้น อย่างบางคนไม่เคยเข้าวัดเลยอย่างเงี้ย เราก็อาจจะมาวัดสว่างกัน มาจากวัดสว่างแล้วก็ทุกวันพออยากให้โยมเข้าวัดได้ไหว้พระ อยากให้โยมได้เข้าวัดได้ไหว้พระ และแค่เข้าวัดได้ไหว้พระเนี่ยผมว่าได้บุญแล้ว บางทีความคิดของคนเนาะความคิดของคนก็หลากหลายความคิด แต่เราเป็นคนไทยพุทธนะ แต่อยู่บ้านเราก่อนนอนเราก็ไหว้พระสวดมนต์ทำสมาธิ เออ เช้าตื่นมาพระผ่านหน้าบ้านก็ใส่บงใส่บาตรไป มีเวลาก็ไปไหว้พระไหว้เจ้าตามวัดไอ้คำว่าไหว้พระไหว้เจ้าเนี่ย <coughs> บางทีคำโบราณเขาจะพูดอย่าง แต่อาตมาว่า อาตมาจะบอกเหมือนกับพ่อแม่บอกลูกเลยนะ อ้าวลูกไหว้พระไหว้เจ้านะลูกนะได้บุญไหว้พระไหว้เจ้าได้บุญ อย่าล่วงเกินพระเจ้านะเป็นบาป พระก็คือพระ เจ้าคือเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ อันนี้สำคัญ เนาะ พ่อแม่เขาสอนพ่อแม่เขาบอก เราคนไทยพุทธ เนาะ
และเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวให้ประชาชนได้มาสักการะบนบานศาลกล่าวเกี่ยวกับ อ่า ขายที่อะไรเนี่ยสมเร็จความปรารถนาตามศรัทธา
อันนั้นก็ อันนั้นก็เป็นความเชื่อเฉพาะ บุคคลเนาะเป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลอย่างเช่นช่วงงานเนี้ย เขาจะถามว่าหลวงพ่อแปะลงยันหลังมือ อันนี้ก็เป็นความเชื่ออีกอะนะบางทีคนเชื่อก็อาจจะสาธุคนไม่เชื่อก็อาจจะไปเรื่อง ไอ้คนชอบเข้าวัดก็ไปเรื่อง <laughs> คนที่ชอบเข้าเทคก็ไปเรื่อง บางทีเราขออภัยนะบางทีเราก็ไม่อยากไปล่วงเกินเนาะ ที่วัดสว่างอารมณ์ก็มีคำว่า <coughs> ลง <coughs> ลงยันหลังมือ <coughs> เปิดฟ้าเปิดดินเปิดเมืองบาดาลแก้เคล็ดแก้อาถรรพ์ ในช่วง ยี่สิบห้ามกราถึงยี่สิบสามกุมภาเนี่ย ก็จะมีคำว่าลงยันหลังมือสองเวลา ก็คือ ใครจะมา ช่วงบ่ายโมงก็บ่ายโมงก็รอบหนึ่งทุ่ม ใครจะมาลงยันหลังมือก็มา มาในช่วงงานเนี้ย ปิดทองนิมิตเนี่ย วันละสองรอบ รอบแรกอาจจะเป็นบ่ายโมง รอบที่สองก็อาจจะเป็นหนึ่งทุ่ม อันนี้เป็นความเชื่อเฉพาะส่วนบุคคลเนาะ บางครั้งเชื่อก็เชิญครับไม่เชื่อก็ไม่ว่ากัน นะ แล้วก็เรียนเชิญทุกคนทุกท่านเนาะขอให้โชคดีมีชัยสตังค์มีใช้เงินทองไหลมาเทมาอย่าเจ็บอย่าเจ็บอย่าจนอย่าจน โชคดีมีชัยขอให้เจริญเจริญ เนาะขายดิบขายดีมันก็ลาบูบู ลาบูบูขอให้โด่งดังโด่งดังเหมือนหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งเจริญพร
เข้าอีกนิด เข้าอีกนิดนึงมีจุดโอเคดีมาก
เพราะตอนนี้นะครับ
ครับอันนี้ต้องทำความเข้าใจนะครับเนื่องจากว่าการประกอบพิธีกรรมในแต่ละอย่างก็จะมีการใช้เวลาพอสมควรหลวงพ่อก็ท่านก็คำนวณดูแล้วว่าญาติโยมที่มาเข้าพิธีสาน้ำตาเทียนก็จะใช้เวลาไปเป็นชั่วโมงแล้วหลังจากนั้นก็มาลงยันหลังมืออีกนะครับก็จะกินเวลาไปเยอะเพราะฉะนั้นเรารับเพียงเท่านี้ก่อน
อ่ะใช่ครับรับเพียงเท่านี้ก่อนเพราะญาติโยมมารอกันตั้งแต่ช่วงช่วงช่วงเที่ยงแล้ว เดี๋ยวจะใช้เวลาเนิ่นนาน นะ ส่วนที่ โยมบางคน
ก็คือพิธีสาวน้ำตาเทียนนะครับ ที่มีพระเกจิอาจารย์ก็คือหลวงปู่แป๊ะเพียงรูปเดียวที่ยังคงสืบทอดตำรับตำราตำนานเก่าแก่ที่มีความเชื่อถือว่าการสาวน้ำตาเทียนนี้สามารถสืบชะตาสามารถต่ออายุนะครับใครที่สาวขึ้นมาแล้วยาวมากๆเนี่ยมีความเชื่อกันว่าจะอายุมั่นขวัญยืนนะครับอยู่ได้นานๆนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยมีเหตุผลว่าพี่น้องประชาชนทั้งคนไทยและคนต่างประเทศอย่างเช่นเมื่อวานนี้ก็มีทั้งคนสิงคโปร์คนมาเลเซียเดินทางมาเข้าพิธีสาวน้ำตาเทียนกับหลวงปู่แป๊ะกันเป็นจำนวนหลายท่านวันนี้ก็มีประมาณสักยี่สิบท่านนะครับที่นั่งอยู่ด้านหน้าก็จะได้ประกอบพิธีนี้เพื่อเป็นการสืบชะตาอักขระคาถาลงในตะกรุดนี้เดี๋ยวให้ช่างภาพบันทึกภาพไว้ด้วยนะครับทุกคนนะครับเพราะว่านี่คือครั้งแรกที่บันทึกเป็นคลิปก็ได้นะครับเป็นภาพนิ่งก็ได้นะครับแล้วก็เก็บไว้ในโทรศัพท์จะตั้งเป็นรูปพับหน้าจอหรือว่าจะเก็บไว้ในเครื่องเฉยๆก็ได้นะครับ
มะอาอุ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  เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเมตตาเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเมตตาเมตตามุทิตาอุเบกขาพุทโธพุทโธพุทโธ
ได้บารมีของหลวงปู่
เปิดงาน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 เปิดเงิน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 เปิดทองเปิดโชคโชคลาภวาสนาโชคลาภวาสนาโชคลาภวาสนา
อ่าเป็นคลิปนะครับเป็นคลิปที่ ทำยอดวิวได้ หลักแสนหลักล้านทั้งนั้นเลยนะครับคลิปแบบนี้นะฮะ
รวยไม่รวย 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 รวยไม่รวย
อ่านะครับ
รวยไม่รวย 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 สาธุอ่ะ ที่ลูก
นะ กรอบรูปให้เสร็จแล้วท่านก็จะ มอบให้กับโยมที่ได้เป็นเจ้าภาพหรือลูกใหญ่ก็ถือว่าได้เป็นเจ้าภาพทั้งลูกนิมิต
น้ำเป็นบาป พระก็คือพระพุทธเจ้า เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้
มองได้มองครับ
ยื่นมือดิ
ยื่นยื่นมือยื่นอย่างเงี้ย
นั่งอย่างนี้
ดูนะครับดูนะครับเอาเดินเดินไปเดินไปเออแบบนี้นะครับทำแบบนี้นะครับ
เดี๋ยวรู้
นะยื่นมือรับอย่างเงี้ยแล้วก็พ่อจะวางไวๆไว้ตรงกลางเนาะ
เดินใกล้ใกล้กว่า ให้เนาะ ทำอะไรแช่งให้รวยพระป่าพระป่า เอา อ้าวเก็บไว้แช่งให้รวยพระป่าพระป่าหนึ่งร้อย เอาหนึ่งร้อยเก็บไว้แช่งให้วะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิทิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวัสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังฆปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา ทีทินาเอ้ยไหว้พระไหว้เจ้าได้บุญลูกเอ้ย ลูกเอ้ยไหว้พระไหว้เจ้าได้บุญนะลูกนะ
ก็จะขอแม่นะ
อย่าล่วงเกินพระเจ้าเป็นบาป
ต่อไป อนุโมทนานะ
คำว่าพระเจ้าพระก็คือพระเจ้าคือเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ มีลูกต่อลูกมีหลานต่อหลาน มีลูกต่อลูกมีหลานต่อหลาน ให้หมั่นไหว้พระไหว้เจ้า ไหว้พระไหว้เจ้าลูกเอ้ยได้บุญ
ทองแดงเนี่ยก็ โยมก็มาไปบูชาได้ราคาพิเศษราคาพิเศษ ต่างจากนี้ก็จะมีข้าวสารข้าวสาร จะร่วมอนุโมทนาทำบุญข้าวสารเข้าโรงทานก็ทำบุญได้ทั้งสอง
วันนี้หลวงพ่อก็บอกเลยเอามาในร่วมงานปิดทองลูกนิมิตเนี่ยก็รถแรกแจกและแจกรถแรกและแจกและแจก มหาศิลาเรียบร้อยแล้วไม่ต้องไปนะ เจ้ากุฏตะกุดนะครับตะกุดหลวงปู่มหาศิลาดอกละสองร้อยสองดอกสี่ร้อยรับ พยัญหนึ่งผืนนะรับพยัญหนึ่งผืนมาบูชาได้เลยครับเฉพาะที่นี่ โดยเฉพาะก็อยากให้โยมนะเออเมื่อประมาณสักแปดสิบเก้าสิบปีเนี่ยอาจจะเป็นอ่ากาลาตาเดียวพระราหูของหลวงพ่อน้อยนวรัตน์ เปิดต่อตามกันมาเชิญครับ วางเลย
วางแล้วก็ดูใส่รองเท้าเดินครับใส่รองเท้าเดินเอาตะตังหยอดตู้ด้านโน้นเนาะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ลุกเดี๋ยวก็ลุกเอานิ้วไปก่อน โอ้ไม่เอาไม่เอา
ปัจจัยก็ไปใส่ตู้วางสังฆทานลง เออสังฆทานก็ใจวางลงแล้วก็ปัจจัยใส่ตู้ เอาโต๊ะนี้ ทยอยทยอยมาก่อนทยอยทยอยอ้อมอ้อมผมหน่อยเนาะค่อยๆอ้อมผมหน่อย ขออภัย
โต๊ะตั้งเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเดินไปตรงตรงนู้นแล้ว เอาเรือโต๊ะแล้วมันไม่ได้เรื่องเอาเรือโต๊ะเออมา ต่อต่อตามกันเนาะต่อตามกัน ตรงนี้มันมึงไปลุก ต่อตามกันต่อเรือโต๊ะเดี๋ยวก็ลุกเดี๋ยวก็ลุกเดี๋ยวโต๊ะนี้ไปก่อนลุกเดี๋ยวลุกเดี๋ยวจะวุ่นวาย
ทำบุญร้อยบอกเขาก็มีของดีให้ ปัจจัยไปใส่ตู้ได้เลย อ่าโต๊ะถัดมาตามมาเลยครับลุกถัดมาตามมาเลย
เอาเรือโต๊ะเออได้เอาโต๊ะนี้ตามโยมเงินโยม รวยไม่รวย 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 ถูกไม่ถูกดีไม่ดี รวยไม่รวยสาธุ เอาตะตังใส่มือพนมมือไว้เนาะเราจะได้กล่าวคำถวายสังฆทานพร้อมๆกันเนาะ ไหว้พระเงินพระทอง หลวงพ่อรวย ถวายสังฆทานขมากรรมและอโหสิกรรมเนาะในทางพระเรียกขมากรรมอโหสิกรรม แล้วถ้าหมอดูเรียกว่าแก้กรรมตัดกรรม ว่าตามดังๆพร้อมกันเนาะ ตั้งนะโมสามจบ นะ สุทินัง วัตเมธานัง อาสาวะ พระยาวหัง นิพพานัง ไฟมากก็ไม่ดีไม่มีไฟก็ไม่ได้ ลมมากก็ไม่ดีไม่มีลมก็ไม่ได้แม้แต่แม่แม่พระธรณียังยุบยังเคลื่อนไหว แม่โพสพเราก็นึกเอาปรารถนาเอาว่าไปไหนมาไหนแล้วไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนไม่มีคนเห็นใจ บูชาแม่ทั้งห้าภาค ยามปีธรรมังสระนังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยาม
สีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังคันเตวิสุง
ลุกลุกลุกเอาเอาใหม่โยม เอาต้องมือแล้วว่าใหม่ อีมินาสกาเลนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ
พระไตรเลยไปแล้ว
เออรักเลยลูกเออรักเลย รักกับหลวงปู่ เออรักกับหลวงปู่เอาเออคือร่วมกันสนาสงเคราะห์นะเออ
ปัจจัยหยอดใส่ตู้ปัจจัยหยอด อาจองซองถวายพระถวายพระถวายหลวงพ่อก็มารับซองได้ตรงนี้นะ อ่าบางคนก็
เชิญครับ
ถวายสังฆทานก็จะถวายจากตรงปัจจัยอ่าก็เอาซองได้ซองตรงนี้มี
แล้วก็กลับไปนั่งที่เดิม
อ่าเชิญนะครับจะถวายสังฆทานก็เชิญเชิญ
โดยเฉพาะ หลวงพ่อจะทำอย่างนี้เป็นประจำ ไม่ใช่เพิ่งทำนะทำมายี่สิบสามสิบปีแล้วนะตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าเรื่อยมา เออคืออยากให้เด็กเข้าวัดมีความคุ้นเคยกับพระ
ถ้าคนไหนติดหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยมีเงินก้นถุงให้มีเงินฝันถุงให้
ร้อยบาทครับหลวงพ่อมีของดี
มีเงินก้นถุงให้มีเงินฝันถุงมีเงินก้นถุงให้มีเงินฝันถุงให้
นี้นะครับ
อาพระป่าลอยฟ้าพระป่าลอยฟ้าทำบุญตามศรัทธาจ้า
รถตู้ที่ หาที่จอด
อ้าวร้อยหนึ่งอ่ะมีเงินก้อนถุงให้มีเงินก้อนถุงให้
ก็ประกาศข่าวดีขอเชื้อเชิญนะครับ
จับชายล่างลูกเออ
ตอนนี้พี่น้องที่
อาพระป่าลอยฟ้าพระป่าลอยฟ้ามาติดพระป่าก็เร็ว อ้าวเก็บไว้แช่งให้รวยเก็บไว้แช่งให้รวย
ลูกนิมิตเก้าวัด
เก็บไว้ลูกแช่งให้รวยแช่งให้รวยตั้งใจลูก
ถวายสังฆทานมาถวายสังฆทาน
พระป่าพระป่า
ท่านบริเวณกอง
อ้าวเก็บไว้แช่งให้รวยแช่งให้รวยเงินขวัญถุงเงินก้อนถุง
และ
อ้าวพระป่าพระป่าลอยฟ้า
มาถวายสังฆทานแล้วนะครับ
พระป่าลอยฟ้าเลยพระป่าลอยฟ้าเลย
เออพอข้าวสารนี่มันไปทั่วทิศ นะโดยเฉพาะ ตุลาที่ผ่านมาให้ข้าพเจ้า ครอบครัวข้าพเจ้า บุตรบริวารข้าพเจ้า
แคล้วคลาดปลอดภัยแคล้วคลาดปลอดภัยโชคดีโชคดีโชคดีเออ ผ่านผ่านมัน
การจอดแคบนะ
พูด พูดพูดแปลว่าดี นะพูดแบบ พูดแปลว่า มากี่คน สามคนครับ อาชีพอะไร อยู่ที่ไหนกัน โอ้มารามคำแหงนี่ มาเนี่ย ไอ้มายืนแล้วยืนแล้วจับลูก ยืนเข้าไปแล้วจับลูกไอ้เอายืนแล้วมือจับลูกอย่างนี้
ยืนมือจับลูก
จับสองมือ ยืนให้ก็มองเราดิให้มองเราเหมือนทำนองอ่ะให้ให้มองเรายืนจับมือเข้าหน้าเข้าไปจะจับเออ เออให้กับยืนมองยืนมองรวยไง เออ
ลองนะ งวดนี้
แต่ถ้าฝันให้หนูเป๊ะๆเลยนะงวดที่แล้วเพื่อน ขอให้เลขตรงกันหมดเลย
มันต้องเอาใจ
ขอนะขอโชคขอลาภนะ
ตาทอง พูดแกดีๆพูดแกดีๆนวดแกคุยกับแกจริงป่ะเหมือนกับแม่เราอ่ะ
ให้ไปแล้วใบหนึ่งแล้วเหลือคืนใบหนึ่งนะ
ใช่ไหม เป็นนวดแกก็ล้วงกระเป๋าแกแกก็ให้ ตาทอง
ยิ้มแล้วคราวนี้โอเค
อ่า ไอ้อย่างนั้นเลยเออนวดแกคุยกับแกเออ
ยิ้ม ยิ้มแล้ว
เออนะเออดูแลแก เอาใจแกดูแลแกเอาใจแกแกก็ใจดี
ค่ะ
ถ้าอยู่ๆก็แหม
อันนี้เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวจุดเลย
เออตาทอง สองใบคืนใบ ถ้าไปสองใบใส่ไปใส่ใส่เราสมมติเราใส่สองใบแล้วคืนท่านใบ
อ๋อ
เราขอเอาเราสองใบใช่ไหม
รับไปนะ
เอาสองใบใส่ให้ท่านแล้วก็หยิบ ใส่แบงค์ยี่สิบหยิบแบงค์ไหนก็ได้ยี่สิบเออ สองใบคืนใบ
แม่ได้แล้ว
สองใบคืนใบเออ
ให้แล้วลงกับในใน
ตาทองเออฮะ
น้ำมนต์ได้เลย
ฝันเด้อใครฝัน
สวยแล้ว ใส่ให้ตะกองกันนะ
เออสองใบคืนใบนะ
โทษนะคะ รวยรวยรวย เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ เปลี่ยนให้ใหม่เอาสีนี้นะคะ
นวดนวดขาก็หน่อยดินวดขา
อ่า
คุยกับแก
ใครปวดใครเมื่อยก็บอกให้หา
นวดนวดแกแล้วคุยกับแก
ให้สุขภาพแข็งแรงอ่า
เท่จังเลย
ปู เออตูท้องตาท้องตาท้องเออนวดแกแล้วก็คุยกับแกเออ
โอ้ ใส่แว่นดำด้วยวันนี้ วันนี้มานวดให้
เออนวดแกแล้วคุยกับแกด้วย เออแก ใจดีก็จะได้ด้วย ไปที่โบสถ์ ต้องเดินเออกลับไปที่โบสถ์โบสถ์วิ่งมาตรงที่ทุ่มโบสถ์ทุ่ม
เนี่ย บนบานศาลเก่า อ่าขายที่ดินได้เลยเอาโฉนดมามอบให้เป็นหลักฐาน
แล้วแต่ความเชื่อเขา
อ่า
เอามือแตะองค์ท่านลูกอธิษฐานพระเงินพระทองประทานพรหลวงพ่อรวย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  เอามา เอามือแตะ ไอ้เรื่องทำบุญไม่ต้องรู้เรื่องมันไม่เกี่ยว หัวให้มือแตะนะแตะท่านเอามือแตะ แตะเอามือแตะแล้วขอพรท่าน เออพระเงินพระทองหลวงพ่อรวย ประทานพรโชคดีเอาไป เอามือแตะ มือแตะองค์ท่าน แตะ แล้วก็พระเงินพระทองหลวงพ่อรวยประสิทธิประสิทธิประทานพรรวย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  เอาพอแล้วเดี๋ยวหลับ ไอ้ดูห้องน้ำที่หลับเดินหน่อย ได้เออเออ เอายืนเข้าไปใกล้ๆยืนเข้าไปใกล้ๆเอาแตะไว้ อ้าว พระเงินพระทองหลวงพ่อรวยประทานพรรวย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  เอามือแตะท่าน พระเงินพระทองหลวงพ่อรวยประทานพรรวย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  เอามือเอามือแตะท่าน เออแล้วก็อธิษฐานเอาพระเงินพระทองหลวงพ่อรวยประทานพรรวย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  มือแตะท่านเออพระเงินพระทองหลวงพ่อรวยประทานพรรวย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  พระเงินพระทองประทานพรพระเงินพระทองหลวงพ่อรวยประทานพรรวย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  พระเงินพระทองหลวงพ่อรวยประทานพรรวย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  พระเงินพระทองหลวงพ่อรวยประทานพรรวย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 
โชคดีมากเลยอ่ะ โชคดีโชคดี
พระเงินพระทองหลวงพ่อรวยประทานพรรวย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  รวยไม่รวย
รวย
รวยไม่รวย
รวย
รวยไม่รวย
รวย สาธุ
มาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาขอพรหลวงพ่อแป้งท่านเจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์เกจิที่เรียกว่าหลายท่านเคารพ
ของมา ก็นำของใส่บาตร บางท่านก็ไม่เตรียมของมา ก็เอามาเอาปัจจัยใส่บาตรก็ได้มากน้อยสามลูกพระสามองค์ องค์ละยี่สิบยี่สิบก็อนุโมทนาบุญ
Traffic Channel T V Online.